สมุนไพรจีนเกรดพรีเมียมครับที่มีชื่อว่า Red Yeast Rice นั่นเองนะที่เป็น ตัวออกฤทธิ์สำคัญเลยครับที่จะดูแลสุขภาพให้กับทุกท่านอย่างตรงจุดเลยนะคือ Red Yeast Rice ที่อยู่ใน Quality MX นั่นเองนะครับโดยครับ Red Yeast Rice เนี่ยถือว่าเป็นตัวสำคัญเลยที่จะช่วยจัดการกับไขมันในเลือดของทุกท่านครับแล้วต้องบอกเลยว่านี่คือผลิตภัณฑ์นะที่มีแนวโน้มการตลาดที่ใหญ่มากๆครับเพราะข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับบอกเลยว่าสุขภาพของคนไทยวัยตั้งแต่15 ปีขึ้นไปเนี่ยราว 26 ล้านคนนะครับมีไขมันในเลือดสูงครับและภาวะไขมันในเลือดสูงเนี่ยมันนำมาซึ่งปัญหาสุขภาพต่างๆที่น่ากลัวอีกมากมายเลยโดยพบว่านะครับประชาชนเนี่ยมีไขมันคอเลสเตอรอลในเลือดเนี่ยสูงกว่าที่มาตรฐานกำหนดก็คือมาตรฐานเนี่ยควรอยู่ที่ไม่เกิน200 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรแต่ปรากฏว่าครับเกือบครึ่งของประชากรทั้งหมดนะครับร้อยละ 44 นะของประชากรทั้งประเทศเลยก็คือ 26 ล้านคนนะเกือบครึ่งเลยนะครับที่มีคอเลสเตอรอลเนี่ยสูงเกินค่ามาตรฐานคือเกิน 200 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรครับโดยพบเป็นผู้ชายเนี่ย 41% และพบเป็นผู้หญิง 47% เพราะฉะนั้นนี่คือตลาดที่ใหญ่มากๆใหญ่ที่หนึ่งคือ คนมีคอเลสเตอรอลสูงเนี่ยมีเกือบครึ่งของประเทศเลยนะร้อยละ 44 ของประเทศหรือ 26 ล้านคนเลยนี่คือตลาดที่ใหญ่ที่หนึ่งคือคนคอเลสเตอรอลสูงมีจำนวนเยอะมากตลาดที่บอกว่าใหญ่เป็นอย่างที่2ครับที่บอกว่าความที่ทำให้คอเลสติเนี่ยมาตอบโจทย์ทำให้ตลาดใหญ่เป็นอย่างที่2ก็คือผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเนี่ยที่เข้าไปจัดการนะกับ ไขมันในเลือดแบบตรงจุดเนี่ย แทบไม่มีเลยครับทุกท่านคือแทบไม่มีเลยคือไม่มีผลิตภัณฑ์ไหนเลยที่จะเข้าไปจัดการกับคอเลสเตอรอลแบบตรงจุดขนาดนี้เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปฟังแล้วล่ะว่าโอ้โหตรงจุดเนี่ยมันตรงจุดขนาดไหนแต่บอกเลยว่านี่คือตลาดที่ใหญ่มากๆคือคนคอเลสเตอรอลสูงก็เยอะมากและผลิตภัณฑ์ที่จัดการแบบตรงจุดขนาดนี้ก็ยังแทบไม่มีอาหารเสริมไหนที่ทำได้แบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเลยว่าตรงจุดขนาดไหนก่อนจะมาฟังเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ครับต้องบอกเลยว่า ตัว Red Yeast Rice เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของสุขภาพนะหัวใจและหลอดเลือดให้กับทุกท่านนั่นเองครับโดยหัวใจและหลอดเลือดเนี่ยภาษาอังกฤษก็ใช้คำนี้แหละครับ cardiovascular นะ cardio คือหัวใจนะ vascular คือหลอดเลือดนะครับก็แปลอังกฤษเล็กน้อยไม่เป็นไรไม่ต้องจำคำศัพท์นะเราไม่ใช่วิชาท่องศัพท์นะครับแต่ต้องบอกเลยว่าสุขภาพหัวใจหลอดเลือดที่ดีเนี่ยก็คือหลอดเลือดเนี่ยควรจะมีการไหลเวียนเลือดที่ดีครับเพื่ออะไรเพื่อเลือดที่มีการไหลเวียนที่ดีนะจะนำสารอาหารครับจะนำออกซิเจนครับไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆเนี่ยของร่างกายแต่ไม่เพียงแค่นั้นนอกจากเลือดจะนำสารอาหารและออกซิเจนไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆแล้วเลือดยังเป็นตัวช่วยขจัดของเสียด้วยครับเพราะการไหลเวียนเลือดที่ดีเนี่ยก็จะไหลเวียนเอาของเสียเนี่ยไปกำจัดไปขจัดได้ดียิ่งขึ้นด้วยเนี่ยเรียกได้เลยว่าถ้าการไหลเวียนเลือดดีเนี่ยมันดีแทบทุกอย่างเลยนะได้สารอาหารด้วยได้ออกซิเจนด้วยการขจัดของเสียก็ดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมีการไหลเวียนเลือดที่ดีครับแต่ทำยังไงที่จะมีการไหลเวียนเลือดที่ดีหนึ่งปัจจัยสำคัญเลยคือท่านจะต้องมีระดับคอเลสเตอรอลที่เหมาะสมครับท่านจึงจะมีการไหลเวียนเลือดที่ดีนะครับผมและคอเลสเตอรอลเนี่ยคืออะไรนะเราเคยได้ยินกันมา เป็นคำที่คุ้นหูอยู่แล้วล่ะคอเลสเตอรอลเนี่ยก็เป็นไขมันชนิดหนึ่งครับถ้าดูในรูปด้านซ้ายล่างเลยก็คือเป็นจุดสีเหลืองๆนะครับที่อยู่ในรูปด้านซ้ายล่างที่เกาะตามหลอดเลือดเลยนั่นแหละนะครับอันนี้เป็นคอเลสเตอรอลตัวร้ายนะมันก็จะเป็นจุดสีเหลืองๆแบบนี้ที่เกาะตามหลอดเลือดถ้าเกาะนิดๆก็เป็นแบบรูปนี้เดี๋ยวถ้าเกาะเยอะขึ้นเป็นยังไงเดี๋ยวผมมีให้ดูเหมือนกันนะครับซึ่งคอเลสเตอรอลเนี่ยก็จะได้มาจากอาหารนะครับหรือมาจากการสังเคราะห์ที่ตับ2แหล่งนี้แหละที่เราจะได้รับคอเลสเตอรอลก็คือจากอาหารกับการสังเคราะห์ที่ตับนั่นเองแต่ปัจจัยไหนเป็นปัจจัยหลักเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับและ คอเลสเตอรอลเมื่อกี้พูดถึงตัวร้ายไปแล้วนะเกาะหลอดเลือดแบบรูปซ้ายล่างแต่คอเลสเตอรอลก็มีตัวดีครับทุกท่านคงเคยได้ยินอยู่แล้วคอเลสเตอรอลมีตัวร้ายมีตัวดีตัวร้ายนี่แหละตัวเกาะหลอดเลือดแต่ตัวดีมันดีจริงๆเพราะคอเลสเตอรอลมันเป็นส่วนสำคัญเลยครับที่จะช่วยรักษาความสมบูรณ์ความยืดหยุ่นของเยื่อหุ้มเซลล์คือเป็นองค์ประกอบของเยื่อหุ้มเซลล์เลยอะทำให้เยื่อหุ้มเซลล์ของเราเนี่ยสมบูรณ์และยืดหยุ่นยิ่งไปกว่านั้นครับคอเลสเตอรอลตัวดีเนี่ยยังเป็นวัตถุดิบในการสร้างฮอร์โมนอย่างฮอร์โมนเพศเนี่ยก็ใช้คอเลสเตอรอลเป็นวัตถุดิบในการสร้างนะครับรวมไปถึงน้ำดีนะน้ำดีก็คือเป็นส่วนหนึ่งของน้ำย่อยของเราเนี่ยก็ใช้คอเลสเตอรอลเป็นวัตถุดิบในการสร้างนะครับและวิตามินดีนะครับก็ใช้คอเลสเตอรอลเป็นวัตถุดิบในการสร้างเห็นไหมคอเลสเตอรอลนำมาแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นทั้งน้ำดีนะครับและวิตามินก็วิตามินดีอีกนะฮะก็ใช้คอเลสเตอรอลตัวดีนี่แหละนะเป็นวัตถุดิบในการสร้างทั้งนั้นเลยรวมไปถึงฮอร์โมนด้วยก็คืออย่างฮอร์โมนเพศอย่างที่บอกไปแล้วก็ใช้ คอเลสเตอรอลนะครับเป็นวัตถุดิบในการสร้างเพราะฉะนั้นทุกท่านเคลียร์เลยตรงนี้ว่าคอเลสเตอรอลมีทั้งตัวร้ายและตัวดีตัวร้ายก็ไปเกาะหลอดเลือดแต่ตัวดีมันก็ดีจริงๆเป็นทั้ง องค์ประกอบของเยื่อหุ้มเซลล์เป็นวัตถุดิบในการสร้างฮอร์โมนอย่างฮอร์โมนเพศเป็นวัตถุดิบในการสร้างน้ำย่อยอย่างน้ำดีเป็นวัตถุดิบในการสร้างวิตามินที่โอ้โหสำคัญต่อกระดูกมากๆอย่างวิตามินดีครับนะแล้วคอเลสเตอรอลตัวร้ายตัวดีเนี่ยนะชื่ออย่างเป็นทางการของมันคืออะไรตัวร้ายเนี่ยชื่ออย่างเป็นทางการชื่อย่อก่อนคือ LDL ชื่อเต็มๆอย่างเป็นทางการคือ low density lipoprotein นะครับส่วนตัวดีเนี่ยชื่อย่อคือ HDL ชื่อเต็มคือ high density lipoprotein ซึ่ง ผมจำง่ายแล้วทุกท่านเพราะว่า low นะครับ low ก็คือต่ำไงนะคอเลสเตอรอลชั้นต่ำนะครับก็เป็นคอเลสเตอรอลตัวร้ายส่วน high ครับคือคอเลสเตอรอลชั้นสูงก็เป็นคอเลสเตอรอลตัวดีจำง่ายมากเลย low คือคอเลสเตอรอลตัวร้ายนะครับส่วน high คือคอเลสเตอรอลตัวดีนะไม่ต้องจำทั้งชื่อก็ได้นะ density lipoprotein ไม่ต้องจำขนาดนั้นเราไม่ได้ออกสอบนะครับให้รู้ว่า low เนี่ยคือ LDL เนี่ยตัวร้ายนะ high เนี่ยคือ HDL เนี่ยเป็นตัวดีซึ่ง LDL ตัวร้ายถูกไหมยิ่งสูงก็ยิ่งอันตรายเพราะมันเป็นตัวที่ไปเกาะตามผนังหลอดเลือดนี่แหละครับตัวนี้แหละไปเกาะตามผนังหลอดเลือดตัวร้ายนี่แหละพอไปเกาะผนังหลอดเลือดการไหลเวียนเลือดไปยังอวัยวะต่างๆก็น้อยลงนะเลือดก็ร่างอวัยวะต่างๆก็ได้สารอาหารน้อยลงนะครับอวัยวะต่างๆก็ได้ออกซิเจนน้อยลงแล้วก็อวัยวะต่างๆก็ขจัดของเสียได้น้อยลงด้วยเพราะว่าเลือดไม่ไหลเวียนเลือดไหลเวียนดีการขจัดของเสียก็ดีพอเลือดไหลเวียนได้แย่ลงการขจัดของเสียก็น้อยลงของเสียก็เลยสะสมเยอะขึ้นไปซะอีกนะนี่ว่าโอ้โหส่งผลต่างๆอย่างมากมายเลยรู้แบบนี้แล้วเราก็ไม่ควรให้มันเยอะครับระดับ LDL เนี่ยที่เหมาะสมเนี่ยคือควรน้อยกว่า100มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรอันนี้ค่าที่ดีเลยนะแต่ว่าไม่ใช่ว่า101เนี่ยไม่ใช่ว่า101 101ก็เป็นโรคไม่ใช่นะครับระดับที่เขาจะเริ่มเรียกว่าเสี่ยงต่อโรคแล้วคือ130เนาะระดับที่เรียกว่าเสี่ยงต่อโรคแล้วคือเกิน 130นะแต่เราก็คงไม่เลี้ยงคอเลสเตอรอลสัก129ถูกไหมนะครับผมระดับที่เสี่ยงต่อโรคคือ130เราก็คงไม่เลี้ยงคอเลสเตอรอลเราให้อยู่128 129หรอกเราก็เอาให้มันต่ำกว่า100ไปเลยนะจะได้ห่างจากขอบเยอะๆหน่อยนะครับขอบที่เรียกว่าเริ่มเป็นภาวะที่เรียกว่าโรคเนี่ยคือ130นะแต่ว่าเราเอาให้อย่าไปชิดขอบนะเราคงไม่เลี้ยงให้อยู่128 129เราให้ดีเนี่ยควรจะต่ำกว่า100ซะเลยนะครับสำหรับ LDL นะครับผม อ่ะแล้วตัวดีล่ะ HDL เนี่ยหรือคอเลสเตอรอลตัวดีเนี่ยโอ้โหอันนี้แหละเป็นตัวที่ช่วยขจัดคอเลสเตอรอลส่วนเกินออกจากหลอดเลือดครับแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ต่างๆอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่พอขจัดออกไปการไหลเวียนเลือดก็ดีไงนะไม่มีคอเลสเตอรอลมาเกาะละ HDL เป็นตัวพาคอเลสเตอรอลไปใช้ประโยชน์ก็การไหลเวียนเลือดก็ดีเลือดก็ไหลเวียนไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆให้สารอาหารให้ออกซิเจนขจัดของเสียให้กับอวัยวะต่างๆเนี่ยได้ดีขึ้นมันดีแบบนี้ก็ต้องมีสูงสิครับ HDL เนี่ยก็ควรจะมีค่ามากกว่า60มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะควรจะมีค่ามากกว่า60มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะยิ่งสูงยิ่งดีคืออย่างน้อยควรจะมีสัก60นะก็จะโอ้โหเป็นค่าที่ดีเลยของคอเลสเตอรอลตัวดีนั่นเองนะครับ อ่ะคราวนี้เรารู้จักตัวร้ายตัวดีไปแล้วแล้วคอเลสเตอรอลเนี่ยมาจากไหนล่ะเมื่อสักครู่ก็บอกไปแล้วว่ามาจาก2แหล่งหลักๆก็คือมาจากการกินเข้าไปกับการสังเคราะห์ที่ตับของเรานั่นเองนะครับซึ่งปรากฏว่าครับคอเลสเตอรอลที่มาจากอาหารเนี่ยคิดเป็นเพียงแค่ 30% เท่านั้นนะทุกท่านดูไม่ผิดครับคอเลสเตอรอลจากอาหารแค่ 30% เท่านั้นในขณะที่คอเลสเตอรอลที่สังเคราะห์ที่ตับต่างหากล่ะที่เป็นตัวหลักเลยเพราะคอเลสเตอรอลสังเคราะห์ที่ตับเนี่ยถึง 70% ถึง 70% นะทุกท่านพิมพ์หน่อยครับว่าตับ 70% ตับ 70% ตับ 70% นะถ้าพิมพ์เขาสังเคราะห์เดี๋ยวยาวไปพิมพ์เขาตับ 70% ตับ 70% ตับ 70% นะครับช่วยกันพิมพ์เข้ามาเลย ตับ 70% ถูกต้องตับ 70% เพราะฉะนั้นที่มาหลักๆเลยของคอเลสเตอรอลนะครับก็คือมาจากการสังเคราะห์ที่ตับครับถึง 70% นะครับซึ่งถ้ามันสังเคราะห์อย่างเหมาะสมเนี่ยร่างกายก็สามารถจัดการให้มันอยู่ในระดับที่สมดุลนะเป็นตัวดีให้เยอะเป็นตัวร้ายให้น้อยนั่นเองแต่ถ้าร่างกายเนี่ยตับเนี่ยสังเคราะห์เนี่ยเพี้ยนไปตับสังเคราะห์คอเลสเตอรอลเพี้ยนเกินไปร่างกายก็จัดการไม่ไหวดิพอจัดการไม่ไหวอะคราวนี้มันจะกลายเป็นตัวร้ายซะเยอะละเป็นตัวร้ายซะเยอะแล้วตัวดีก็จะกลายเป็นน้อยแทนเพราะร่างกายจัดการไม่ทันเพราะตับเพี้ยนไปแล้วสังเคราะห์คอเลสเตอรอลมาซะเยอะเกินความจำเป็นเพราะมันเหลือของไม่ได้ใช้อะมันก็ต้องเป็นของเสียมันก็คือจะกลายเป็น LDL เป็นตัวร้ายนั่นเองครับนั่นคือเพราะฉะนั้นปัจจัยหลักๆเลยที่ทำให้คอเลสเตอรอลสูงเนี่ยต้องบอกว่ามาจากการสังเคราะห์คอเลสเตอรอลที่ตับที่ผิดเพี้ยนไปนั่นเองนะปัจจัยที่มาจากอาหารถือว่าน้อยมากๆแค่ 30% เดี๋ยวพาทุกท่านไปดูงานวิจัยเลยว่าปัจจัยที่มาจากอาหารเนี่ยน้อยขนาดไหนและปัจจัยที่เกี่ยวกับการสร้างที่ตับเนี่ยมันเยอะขนาดไหนนะเดี๋ยวพาไปดูงานวิจัยเลยนะครับ แต่มาดูการสังเคราะห์ที่ตับกันสักหน่อยว่ากลไกการสังเคราะห์เนี่ยเป็นยังไงขอบอกว่าสไลด์นี้ไม่ต้องจำนะครับไม่ได้ออกสอบนะแต่ทุกท่านดูให้เห็นสักนิดหนึ่งว่าการสังเคราะห์คอเลสเตอรอลที่ตับเนี่ยเป็นยังไงนะครับมันจะมีสารตั้งต้นชื่อ acetyl CoA ไม่ต้องจำชื่อนะครับผมแล้วมันก็ถูกเปลี่ยนด้วยกระบวนการเป็นสารตัวกลางว่า HMG CoA ไม่ต้องจำชื่ออีกเช่นกันหลังจากนั้นครับมันจะมีเอนไซม์นะเอนไซม์คือเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาหลายท่านเวลาได้ยินคำว่าเอนไซม์เนี่ยจะเข้าใจว่าเป็นน้ำย่อยนะน้ำ ความหมายของเอนไซม์คือเป็นน้ำย่อยก็คือตัวช่วยเร่งปฏิกิริยาการย่อยนั่นแหละจริงๆแล้วคำว่าเอนไซม์จริงๆมันคือตัวเร่งปฏิกิริยาครับนะถ้าเร่งปฏิกิริยาการย่อยก็เรียกเอนไซม์นะว่าน้ำย่อยแต่เอนไซม์ในที่นี้ไม่เกี่ยวกับน้ำย่อยนะครับเป็นเอนไซม์ที่เร่งปฏิกิริยาการสร้างคอเลสเตอรอลครับเอนไซม์ตัวนี้ชื่อว่า HMG CoA reductase HMG CoA reductase เอนไซม์ตัวนี้แหละจะเร่งปฏิกิริยาให้เกิดการสร้างคอเลสเตอรอลขึ้นมาที่ตับครับซึ่งถ้าตับทำงานเพี้ยนไปเอนไซม์ตัวนี้ทำงานแบบ over ไป over acting เกินไปนะครับ มันก็จะเกิดคอเลสเตอรอลที่ over เกินไปจนร่างกายเนี่ยจัดการไม่ได้จัดการไม่ไหวแล้วกลายเป็นคอเลสเตอรอลตัวร้ายที่ส่งผลเสียต่อหลอดเลือดนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเรารู้แล้วนะว่า ถ้าเป็นสุภาษิตจีนนี่ Red Yeast Rice นะฮะสมุนไพรจีนเกรดพรีเมียมเพราะฉะนั้นอิงกับสุภาษิตจีนนิดนึงในหนังวิทยายุทธชอบบอกว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์แต่ว่าถ้าในตับของเราก็คือ HMG ที่ใดมี HMG CoA reductase เยอะๆนะครับที่นั่นคอเลสเตอรอลก็จะเยอะไปด้วยนะครับผมนะ HMG CoA reductase ยิ่งเยอะยิ่งทำงานเยอะคอเลสเตอรอลก็จะยิ่งเยอะเกินไปด้วยถ้ามัน สังเคราะห์เยอะเกินไปก็ใช้ประโยชน์ไม่ทันก็กลายเป็นตัวร้ายของหลอดเลือดนั่นเองนะครับ เมื่อกี้ดูเรื่องการสังเคราะห์ที่ตับไปแล้วคราวนี้มาดูอาหารบ้างว่าอาหารเนี่ยเกี่ยวข้องนะครับกับ การดูแลระดับไขมันในร่างกายอย่างไรนะถ้าอาหารที่บอกว่าเป็นอาหารสุขภาพไม่ดีก็ฝั่งซ้ายเลยนะครับเนื้อแดงอาหารทอดอาหารแปรรูปนะครับหรือการใช้ชีวิตเนี่ยที่ไม่ค่อยออกกำลังกายปล่อยให้ตัวเองอ้วนเนี่ยคือเรียกได้เลยว่าคอเลสเตอรอลตัวร้ายกับตัวดีเนี่ยตัวร้ายมันคือคอเลสเตอรอลสายเกาะครับสายเกาะหลอดเลือดส่วนคอเลสเตอรอลตัวดีคือสายเคลื่อนผมเรียกว่าสายเคลื่อนก็คือเคลื่อนเอาไปใช้ประโยชน์นั่นเองถ้าร่างกายของเราเนี่ยไม่ค่อยขยับนะไม่ออกกำลังกายเนี่ยปล่อยให้ตัวเองอ้วนเนี่ยเราก็ตัวเราไม่ขยับคอเลสเตอรอลจะขยับได้ยังไงถูกไหมตัวเรายังไม่ขยับเลยคอเลสเตอรอลก็ไม่ขยับคอเลสเตอรอลมันก็เป็นหนักทางเป็นสายเกาะไงนะพอเป็นสายเกาะก็คือเป็นตัวร้ายนั่นเองนะครับแทนที่หลอดเลือดเราจะดีๆแบบนี้เนี่ยถ้ามีคอเลสเตอรอลมาเกาะเยอะๆเข้ามันก็จะเป็นรูปข้างตรงกลางครับผมรูปข้างล่างนี้นะครับแต่มีรูปร่างสุดน่ากลัวกว่านี้อีกถ้าคนคนนั้นสูบบุหรี่ด้วยนะเพราะบุหรี่เนี่ยเป็นอนุมูลอิสระตัวร้ายเลยจะไปทำปฏิกิริยากับ LDL หรือเจ้าไขมันเนี่ยให้กลายเป็นสนิมไขมันครับนะเป็นรูปร่างสุดนี้เลยนะรูปตรงกลางว่าแย่แล้วแต่อันนั้นเขาเรียกว่าตีบนุ่มคือไขมันมันยังนุ่มๆนะเป็นตีบแบบนุ่มๆอยู่คือไขมันไปเกาะเฉยๆยังตีบแบบนุ่มๆอยู่แต่ถ้าเจออนุมูลอิสระไปด้วยโดยเฉพาะอนุมูลอิสระที่เยอะซะเหลือเกินในอย่างบุหรี่เป็นต้นเนี่ย โอ้โหไขมันเจออนุมูลอิสระมันจะกลายเป็นสนิมไขมันครับอันนี้กลายเป็นตีบแข็งเลยนะก็จะยิ่งน่ากลัวเข้าไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ควรใช้ชีวิตฝั่งซ้ายเนาะเราควรใช้ชีวิตฝั่งขวาครับกินอาหารที่มีผักผลไม้นะครับธัญพืชนะกินไขมันจากปลาที่มีโอเมก้า3นะครับแล้วก็ HDL เป็นคอเลสเตอรอลสายเคลื่อนถูกไหมอยากให้คอเลสเตอรอลเคลื่อนตัวเราก็ต้องเคลื่อนก่อนนะครับผมนะเราก็ต้องออกกำลังกายดูแลรูปร่างให้ดีนะครับมันก็จะได้เพิ่มระดับของคอเลสเตอรอลตัวดีแล้วก็ เพิ่มระดับคอเลสเตอรอลตัวดีแล้วเราก็ควรจะหลีกเลี่ยงอนุมูลอิสระด้วยคือเลี่ยงการสูบบุหรี่นั่นเองนะครับแต่อีกหนึ่งสิ่งที่จะช่วยท่านอย่างมากเลยนะในการจัดการกับคอเลสเตอรอลเนี่ยก็คือไปจัดการที่ต้นเหตุอันดับแรกเลยที่มีคุณค่าซึ่งมี คุณปริมาณถึง 70% นะครับนั่นก็คือการสังเคราะห์ตั้งแต่แรกเลยซึ่งครับการรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่จัดการคอเลสเตอรอลอย่างตรงจุดคือเข้าไปจัดการที่การสังเคราะห์คอเลสเตอรอลได้เลยเป็นจุดที่ช่วยท่านได้อย่างแน่นอนนะครับและนั่นก็คือที่มาของผลิตภัณฑ์ที่ Red Yeast Rice นั่นเองนะสารสกัดจากธรรมชาติที่ได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้วว่าช่วยส่งเสริมระดับคอเลสเตอรอลที่สมดุลในร่างกายของท่านได้อย่างตรงจุดเลยนะตรงจุดไหนเดี๋ยวพาไปดูแน่นอนแต่ขอเล่าประวัติสักนิดหนึ่งนะครับว่า Red Yeast Rice เนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยจีนโบราณเลยนะเริ่มจากการนำข้าวขาวไปหุงข้าวขาวนี่แหละข้าวสวยนี่แหละข้าวขาวนี่แหละไปหุงนะครับจากนั้นใส่ยีสต์แดงลงไปในข้าวนะครับแล้วก็มันก็เกิดกระบวนการหมักระหว่างข้าวกับยีสต์ทำให้ได้มาซึ่งตัวยับยั้งเอนไซม์ HMG CoA reductase นะครับเมื่อกี้ทุกท่านเห็นจำรูปตับนั้นได้ใช่ไหมว่าที่ใดมี HMG CoA reductase เยอะๆทำงานเยอะคอเลสเตอรอลก็จะเยอะแต่ ยีสต์สีแดงนี่แหละนะ Red Yeast Rice นี่แหละที่ไปยับยั้งเอนไซม์ตัวนี้ครับทำให้มันทำงานน้อยลงการสร้างคอเลสเตอรอลก็เลยน้อยลงไม่เพี้ยนจนเวอร์เกินไปนั่นเองครับนะโดยต้องบอกว่าโอ้โห Red Yeast Rice เนี่ยมีการใช้กันมายาวนานกว่าพันปีตั้งแต่คริสตศักราช800ครับทุกท่านปัจจุบันปี 2023 นะหมายความว่าใช้กันมาเนี่ยกว่า 1,200 ปีแล้วนะครับคือพบหลักฐานการใช้ตั้งแต่สมัยราชวงศ์ถังเลยนะแล้วก็หลังจากนั้นอีก796 ปีต่อมาเนี่ยปี 1596 ก็พบสรรพคุณแบบชัดเจนเลยว่ามันช่วยในเรื่องไหนของร่างกายในราชวงศ์หมิงหลังจากนั้นในอีก 400 ปีต่อมาปี 1979 นะครับศาสตราจารย์อากิระเอนโดะนะครับได้ระบุได้เลยว่าสารสำคัญของเจ้ายีสต์สีแดงเนี่ยมันคือยีสต์ราโมนัสคุสนะครับและมันเจ้าสารสำคัญมันมีชื่อว่าโมนาโคลินเคซึ่งโมนาโคลินเคนี่แหละเป็นตัวไปยับยั้งเอนไซม์ HMG CoA reductase ซึ่งเป็นเอนไซม์ตัวสำคัญเลยในการสังเคราะห์คอเลสเตอรอลในร่างกายครับ และเหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดก็คือปี 1993 เนี่ยแหละครับที่ Red Yeast Rice เนี่ยของ Pharmanex นะครับได้ถูกผลิตขึ้นด้วยกระบวนการที่เหมาะสมถูกผลิตขึ้นด้วยกระบวนการที่เหมาะสมก็คือทำให้ได้รับสารสำคัญเนี่ยจากข้าวยีสต์แดงหรือ Red Yeast Rice ในปริมาณสูงแต่กลับนะครับได้รับสารพิษจากข้าวยีสต์แดงแบบ not detect เลยคือไม่สามารถตรวจพบสารพิษได้เลยนี่แหละคือกระบวนการผลิตที่สำเร็จในการผลิตภัณฑ์ Red Yeast Rice นะครับใน Cholesterol MX นั่นเองก็คือสารสำคัญปริมาณสูงแต่สารพิษจากข้าวยีสต์แดงน้อยจน not detect จนไม่มีนัยสำคัญไม่สามารถตรวจพบได้เลยเดี๋ยวพาไปดูว่าโอ้โหแล้วเทียบกับ Red Yeast Rice ยี่ห้ออื่นๆน่ะ Red Yeast Rice ของ Quality MX เนี่ยเหนือกว่าขนาดไหนเดี๋ยวพาไปดูแบบ สุดว้าวกันอย่างแน่นอนนะครับกลับมาที่รูปนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อจะบอกว่า Red Yeast Rice เนี่ยเข้าไปทำงานตรงไหนก็อย่างที่บอกไปแล้วครับ Red Yeast Rice เข้าไปจัดการกับเจ้าเอนไซม์ตัวนี้เลย HMG CoA reductase ตัวที่ทำให้เกิดคอเลสเตอรอลเนี่ยแหละไปจัดการยับยั้งเจ้าเอนไซม์ HMG CoA reductase นี้ครับเอนไซม์นี้ทำหน้าที่สร้างคอเลสเตอรอลเมื่อเอนไซม์นี้ถูกยับยั้งก็หมายความว่าการเกิดคอเลสเตอรอลก็ถูกยับยั้งไปด้วยการสังเคราะห์คอเลสเตอรอลก็ถูกยับยั้งไปด้วยครับนี่คือการจัดการแบบตรงจุดสุดๆในเรื่องของคอเลสเตอรอลครับตรงกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะนี่คือการจัดการกับคอเลสเตอรอลที่ตรงจุดที่สุดจัดการตั้งแต่ขั้นตอนการสังเคราะห์จัดการกับตัวหลักเลยที่มันทำให้เกิดคอเลสเตอรอลขึ้นมาคือเอนไซม์ HMG CoA reductase ครับไปยับยั้งเจ้าตัวเอนไซม์นี้เลยทำให้การสังเคราะห์คอเลสเตอรอลที่ over ไปเพี้ยนไปก็ไม่เกิดการเพี้ยนไม่เกิดการ